ใส่ละแล่นเร็วแท้เดี๋ยวซ้ายขวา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 เออเออใส่ละเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้นรถเซ้ยเลยอ่านักแต่งเพลง นักแต่งเพลง แล้วก็ cover cover เอง
ฉันกำลังกำลังล่ำอยู่ทั้งเวทีเอ๊ะมันหายไปใส่บัดเสียงแหลมเหมือนนี่แต่ผู้ยิ่งร้องบัดนี้แต่
บอมก็แบบ
เขาลิ้นท่ายังไงพี่น้อง
โอ้
ผู้ชายหลอกเนาะ
เดี๋ยวบอกแกรวด
เรียนตัวมันก็ยังนี่แม่งไว้นั่นขึ้นสูงบักแห้งพุ่นที่ปลายไผ่พุ่น
เครื่องรับด้วยกาเดียวมีไปใส่น้องเอาผู้ชายเสียงไม่มีสักคนมีแต่ผู้หญิง
มันนี้มันถือจังหวะอันเขาบักสร้างไม่บ่ติดพอดีอันเออ
ไม่กำหัวกำหาง
ไม่อันเขาใส่ทานผิดด้าน
ผู้ได้ละมาสั่ง
นะ
เออกับก็ต้องขอบคุณกับเจ้าละก็เจ้าก็หวังดีล่ะแต่ว่าใจบ่ถึกทาง
น้องไม่ใส่ไหนว่าทานกับด่านหมูวงแม่ง ใส่แรงไหนวะมันเป็นปุ่มอยู่แมวข้างในน่ะ
พระเจ้าบ่เห็นหูพระเจ้าตาฟ้า
เขาได้จังไหนวะ กะสิปุ่มยัดใส่โพด
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกเพลงมันผิดพลาดบ่เป็นหยังดอกก็ดีก็บ่ขึ้นเตยล่าอยู่
บ่
ซ้อนุช
ว่ากูขึ้นกูแล้วตัวนี้
ซ้อหามฮักคอยเด้อซ้อ
แฝดบอมแบม
สองร้อย
ฝากไปถึงบอสโจกับซ้อนุชนะคะคลิป
เสียง
สองร้อยบ่มียกเว้น
นี้ค่ะ ไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์หัก
พันหนึ่งพันบาท
ไม่มีสิทธิ์หัก
หนึ่งพันบาท
โอ้
บ่
มันปลอบใจกันแล้วสี่บาตี
เจะของให้เห็น
จะข้อเริ่มเริ่มจากไผ่บ้านหนึ่งพันบาทนี่เริ่มจากไผ่
เจะของเป็นพระเอกแล้ว
ไม่ใช่แก้มไม่ใช่แก้มไม่ใช่แก้ม
เริ่มจากบออีแกคนสุดท้ายเริ่มจากไผ่เริ่มจากใคร
นี่บอกนี่
เมื่อกี้ใครพูด เมื่อกี้ใครพูด เริ่มจากอีละนี่
บอก
เออเออ
มาสี่สุดอยู่นี่เลยฝากไปถึงซอละโอซอละพะนะฝากไปถึงซอนน
ซอละ
กับบอสโจ ไม่มีสิทธิ์หักสิบดลในวันนี้วันที่เท่าไหร่กูจะจารึกไว้ยี่สิบเก้านี่
เป็นหยังคือบ่มีสิทธิ์
สามสิบ สามศูนย์
นอน นอน
นอน
นอน
เออ
ตั้งใจจะขึ้นเต้ยแล้วอุ้ยแต่งหน้าฉ่ำ
บ่ต้อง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 แก้ตัวดอก
เอาเอา สารภาพเลย สารภาพไล่ผู้คนเลยสายใหญ่ไปใส่มาขึ้น
สายใยบ่
เออ
นั่งคุยกับปันปันนั่งคุยเพื่อนเด้เพื่อนไปแล้วก็นั่งกินยำมดแดงไปบ่เคยเป็นสี่จักเที่ย
เออ
พอดีอันเฮ้ยมันหอดเพลงใดละวะเขาเจ้าเตยเขาเตยออกเฮ้อว่าซั่นก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอียบโทรศัพท์มาไล่เบิ่งก็เด้อมันหอดเพลงที่ใดไว้พอกำลังอยู่โทรศัพท์มาไล่เบิ่งแต่แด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 ่อ้าวเพลงเจ้าของ
พี่สวะ พี่ปันแลนเอาไม้บันนี้ค่าสี่กลางนะ
ปันแลนเปียวไม้มาให้สู้กับไม่ได้ใส่
อีปันแลนไป
ยังมาได้หอดเกือบ
เอียงกระถอดเบิดตุ้มหูกระถอดกำไลกระถอด
เอาไม้จะมาตุ่มหูเสีย
แลน
ถอดแล้วเบิดปะนี่ปะนี่เปิดไม้พร้อมๆเด้อย่างนี้จะโซกันมาเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยเร็ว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  เอาไม่เปิดอะไรเสียงโซเลกันใส่ปากถ้าอยู่ไม่ปีลองแท่นไปประมาณท่อนหนึงนี่ล่ะแต่ได้เนาะเอาไม้ใส่ปากเย่ๆผู้หนึงใส่
ผู้หนึ่ง
เกลือ
สามคนน่ะซอยเรา
ตุ้มหูกับบ่ใส่แขนกับบ่ใส่วางเบิดเหลือแต่สุดขึ้นไปเศร้าแหบๆอยู่
ฉันนอนเต้นยกติดกันละฉันได้ยินตาเฮ้อฉันไม่ได้นอนหลับเด้ฉันจำได้ยินเฮ้อฉันไม่ได้นอนหลับเด้อย่าป่าให้รวมรวมกันเฮ้อฉันไม่ได้นอนหลับเด้ฉันไม่รู้ว่าเพลงหยังฉันไม่รู้ว่าฮอตขึ้นฮอตมันขึ้นแล้วตีมันนะได้ยินซ้ำนี่ล่ะเออ
ลูกบ่เคยเป็นจักเทีย
ขนาดนี้เสียงได้นี่เนย
เขากินนี่อย่างวะ
แต่งานนี้
กินอย่าง
ห้ามห้ามใครหัก
บ่กินหยังดอกบรรยากาศมันดี
ห้ามบอสโจ
ห้ามบอสโจ
ห้ามบอสโจกับซอนุชเพราะมันเป็นเหตุทุนวิสัย
ว่าจูได้ใจข้างๆเนาะมันตื่นมาผักอีก
บ่ได้ดอกก็ข่อยกับสู้วิสัยข่อยถึงหางสองไหลเนาะกับน้องเอ๋อมแอมเนาะ
สองหน่อยใครอยู่
ย่างไปหา
ได้พันหนึ่งคุณนะ
ย่างไปย่างไปเห็นคู่ไก่
ฉันรอแต่รับทำตอนนั้นเบิดคืน
ย่างไปคู่ไก่คู่ไก่ฉันไม่ได้รับดิสั่นอยู่คู่ไก่ยานเขาหักกันนะคู่ไก่ฉันไม่ได้รับดิฉันหลงสากซื่อๆว่าสั่น
ไปว่า
แล้วก็สิเบิ่งเหตุผลอยู่ดอกว่าผู้ใดเคยเป็นบ่เคยเป็น แต่ว่าอันนี้แม้หลายเที่ยแล้วเด้อนี่รับแล้วบ่จักไปรับผิดชอบเจ้าของเลย
มันรับผิดชอบไม่ได้
แต่ว่า
มารับนอนยังมารับ
แล้วก็ยังมาพร้อมพวงมาลัย
โอ้ฝากไปหาบอสนะคะ
เออฝากว่ายังไงนะ
อนุญาตให้หักสองร้อยพันหนึ่งไม่ได้อย่าไปท่วงเลยค่ะอย่าไปท่วงอย่าไปท่วงเลย
สมกับเจ้าเฮ็ด
ไม่เคยฉันเนี่ยเขาว่าปลุกฉันเขาว่าปลุกฉัน
แต่ผมว่าบอสไม่หักเพราะมันเหตุผล
โอ้ใช่
เหตุผลมี
ใช่เหตุเพราะเราหลับเพลินเนี่ยไม่ไม่มีใคร
มันเนี่ยสุวิสัยมึงได้รับเพิ่น
ถ้าจะปลูกพัน
นี่ไกลๆ
ถ้าจะหักพันหนึ่งก็ต้องหักครึ่งครึ่งกับคนที่เราบอกให้ปลูก
เดี๋ยว
ต้องไปหัก
คนละห้าร้อย
ที่รับไปใช้แล้ว
ใช่ เพราะให้ละปลุก
ใช่
ไม่ปลุก
ใช่
ต้องมีส่วนร่วม
โดย
น้อยแฮะ
เวียดนามเนี่ยเวียดนามเมื่อกี้ไม่เบิ่งกี่ไรเนาะ
เรื่องเนี่ย
มารุ่นกับตังได้กาปู
มันจะปลูกอะไรยังมันมันหลับวะ
เฮ้ยเตะอีหลีเว้ย
ถืออีหลีถือกูอีหลี
ขาดบ่มันเนี่ยบ่เจ้าเก็บบ่
บ่ขาดจังใดนะมันสิรู้ออกเบิด
เอิร์ดขาดแล้วหูจงโปงอยู่ไหน
ปักอยู่นี่บักในเลย
บ่บ่เอาเอาบ้างกระโพกไปจุดไล่วัดหูแล้ว
หันว่าปูเรานี่เอากระเทียมเนื้อฝาด
บออันเดี๋ยวเด้อเอายังก่อน้ำกับว่าสาดไฟกับว่าจุดเอาบ้างกับพูดแตกปัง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 เลยเดี๋ยวสิซื้อมาไว้เดี๋ยวเฮ็ดอีหลีเด้บ่ได้ว่าเฝ้าเด่นนี่คือสายใหญ่
มันจะไม่พูด
จับกัน
ทำไงถ่ายครบเนี่ยถ่ายอีกหนึ่งนาที
เอา <laughs> ค่าเร็ว
โดนถ่ายถ่ายอีกหนึ่งนาที
ขายพูดได้ป่ะนี่
เออถ่ายไปแล้วอ้านี่นี่เขาเขาลงนะนี่ยังไม่ครบเลยนี่ลงแล้ว
เออมาสภาพเนี่ย นี่ไงเดี๋ยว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 โอ้ยนี่นี่นี่
เนี่ย
วันนี้จะไปไหนนะ
ไปลงเสียงครับ
อะไรนะ
จะไปอัดเสียงครับ
อาเสียงเพลงไหนอะ
เพลงพญานาคใจดำครับ
เอ้า
ใจดำครับ ครับ รีบครับ
รีบไปไหนครับ
รีบไป
ฮะไปรถไฟมาดิ
ไปไปไปพี่ออนครับ
ฮะ
ไปกับพี่ออนครับ
เอ่ออัดเสียงแล้ว โอ้พี่น้องปาก
พ่อบอกพ่อวันให้หน่อยแต่ยังผมตามหาแกไม่เห็นแล้วแกจะถามหาผม
อะไรนะ เอามาใคร
พ่อวันแกถามหาผมไง
เดี๋ยว
แกหาผมหาแกไม่เจอผมจะบอกแกว่าผมไปแล้วเดี๋ยวแกรอผมอีก
เอาไว้ฝากพ่ออะไรพ่อบอกเขาให้โอเค
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นเดี๋ยวมาจะอธิบายให้ฟัง
อ่าเออไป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 พ่อบอกให้ เออพ่อบอกให้ไปอ่ามื้อนี้ตันจะไปอัดเสียงครับพี่น้อง ผาชนะใดใจดำส่วนของผมมันจะไปเก็บน้ำแข็งครับ โอ้มีแต่คนไปแล้วฟ้าไปซ้ายสี่สิบสองโลหนึ่งฟ้าไปซ้ายสี่สิบโลหนึ่ง
ถ่ายครบก่อนโดน
เอะไปใส่สี่สิบโลหนึ่ง
รถคันนี้ รถคันนี้มีแต่ผู้สาวนางนะค่ะ
โอ้ผู้สาว
เบิ่งเอาโลดแม่นมีแต่แบบผู้สาวนางนำรถคันนี้
แม่
ผู้สาวที่โสดปะครับ
เห็น
โสด
โสดปาด
แม่น นี่ก็โสด
มันวางเลย
นี่ก็โสด
แม่น
บ่เอาเด้อแบบนั้นเดี๋ยวกลับ
ได้ยินแต่มันว่าจ้าเอได้ยินแต่ว่าจ้าเอ
ก็นั่งอยู่ร่วมกัน โอ้ลูกพี่ผมจัดการผมเลยเนี่ย
ฮะ โอ้ยเราบ่เราบ่ได้ยินดอก
เมื่อมึงอ่ะ
เราบ่ได้ยินแล้วเราย่างไปแล้ว
เป็นหยังพอคุยน้ำให้เตี่ยพออยากชอบพอโดนคุยน้ำนี่ยิ้มเปื่อยเปื่อยยิ้มใส่เขาไปแล้วเพราะว่า
อ่าพี่น้องเพิ่นจะเพิ่นจะได้ไปแล้วบัดนี้ไปเดินเดินทางปลอดภัยเด้อเดินทางปลอดภัยเอาโอโลไปใส่อีกบัดโอโลหารถไฟบัดนี้หารถพ่อบ่อ่ะคลิปนี้ไว้สำหรับครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ。